อีกถ้วยหนึ่งเอาน้ำยาป่าตีนไก่สาม แล้วก็เลือดหนึ่ง
อันนี้สั่งหรือยังคะ
เอาแกงเขียวหวานผสมป่าค่ะ
อันนี้ป่าเครื่องใน
ใส่ถุงค่ะ
เขียวหวานผสมป่า
เลือดค่ะ เอาอย่างเงี้ย
ตีนไก่กับเลือดหนึ่งนะคะ
เป็นเท่าไหร่คะ
อันนี้เขียวหวานผสมป่าเพิ่มเล่นอย่างเดียวเนาะ สี่สิบสอง
ยังไม่มีผัก แป๊บนึงเอานี่เพิ่มค่ะเดี๋ยวให้คิด
อันนี้ ร้อย
เครื่อง
ตังค์
บาทที่ไอ้ไปส่งงานไอ้นั่นมาเด้อ
ในเนี่ยเฮ้ย เอาอะไรเพิ่มนะ
ยอดค่ะ
เอาเนี่ยเนี่ยเอาน้ำยาไก่ชุดเท่าไหร่คะ
อันนี้ห้าสิบห้าค่ะ
มันได้อะไรบ้าง
อ่ะปกติ
ได้ ได้น่องกับตับใช่ไหม
มันจะขายเป็นชิ้นจ้ะ
อะไรขายแยกค่ะลูกค้า
ชิ้นละยี่สิบ
อ๋อ
อันนี้ชิ้นละยี่สิบบาท
โอเคงั้นก็เอาชุดหนึ่งค่ะเอาเนี่ยชิ้นหนึ่งเอาอะไรนะ
อย่างละชิ้นเหรอ
เครื่องในหนึ่งน่องหนึ่งถูกไหมเครื่องในตัดไหมจ๊ะ
ค่ะ ตับ
ของพี่คนละห้าสิบ
เดี๋ยวพี่สั่งผักก่อน
จ่ายตังค์หน่อย
เป็นร้อยสิบบาทค่ะ
ชามหนึ่งอันนี้เป็นห้าสิบห้าบวกกับน้ำห้า
เอาลูกค้าฉันหาย อันนี้ได้แล้วนะคะ
ร้อยหกก็จะเป็นสองร้อยด้วยของพี่
ของพี่หมดแล้วใช่ไหม
ของพี่หมดแล้วค่ะ
ข้อมูลเราถือเลย
ของพี่สองร้อยนะคะ
อันนี้เอาอะไรคะ ใครยังไม่สั่งคะ ไม่มีนะ ให้เอ็กซ์เนี่ย ของพี่ชุดเดียวเป็นห้าสิบนะคะ
เอาแล้วโทรมา
ตลก ห้าสิบของเจมาอะไรลูก ตีนก็อะไรนะ ข้างในเนาะ หมูเพิ่มน่องได้แล้วค่ะ ห้าสิบบาทค่ะพี่ เอาน้ำยาอะไรอีกไหมคะ มีค่ะ ใส่อะไรไหมน่องเครื่องในมีไก่แยกไก่ ใส่อะไร